ก่อนที่เรานะครับจะไปดู MR.SCANTER นะครับตะลุยศึก EFL League 1 นะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สปอนเซอร์เรามา นั่นก็คือ FACE SHIELD ราคาถูกนะครับ ในราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะครับ โดยมีเลือกให้เลือกถึง 3 สีนะครับ ก็คือสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะครับ โดย FACE SHIELD ตัวเนี้ยก็สามารถกัน COVID-19 ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูนี่ครับ แมคคอรี่ของเราที่เพิ่งโดนใบแดงจากเกมที่แล้วนะครับ โดนใบแดง แล้วเขามาขอเล่นนะครับ ท่านผู้ชมจะทำไงครับ คือเขาโดนใบแดงเว้ย แล้วเขาจะมาขอเล่นนี่คือแบบนี่เป็นบั๊กของฟีฟ่าอันหนึ่งเลยนะครับ ที่ยังต้องแก้ไขอยู่นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเสียเวลาบ่นกับเรื่องใบแดงของแมคคอรี่แล้วยังจะมาขอเล่น แล้วก็มาเริ่มแมตช์ระหว่าง PORTSMOUTH กับ WYCOME กันเลยครับ โดยตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามคอร์ตเลนนะครับ ซึ่งเป็นรังเหย้าของ WYCOME แล้วก็เป็นรังเหย้าที่ฟีฟ่าสร้างขึ้นมานะครับ โดยตอนนี้บอลอยู่ที่แพตติสัน ตอนนี้บอลอยู่ที่เมสันกรีนวูดได้เบอร์ 10 แล้วดีใจครับ แล้วจงนี้มาควิสส่งให้กรานเบิร์กกรานเบิร์กยิงแล้วโอ้โหออกไปนิดเดียวครับ แล้วเหมือนมีนักเตะของ WYCOME โดนใบเหลืองนะครับ จากนี่ครับเบอร์ 18 ของเขานะครับ โดนใบเหลืองน่าจะมาจากลูกได้เปรียบนะครับ ของทีม PORTSMOUTH ครับ แล้วจะเป็นลูกตั้งเตะของผู้รักษาประตูเขานะครับ แล้วตอนนี้ครับบอลนี้เมสันกรีนวูดส่งให้มาควิสจ่ายมาทะลุช่องให้โรเชคครับโรเชคหลบมาหนึ่งหลบมาหนึ่งโรเชคหาช่องส่งให้เพื่อนกรีนวูดส่งให้มาควิสยิงดุดเดียว เรียบร้อยเลยครับ1-0 ตอนนี้ PORTSMOUTH นำ WYCOME ไป1-0 จากลูกยิงของมาควิสเลยครับเนี่ยดูภาพช้าอีกทีครับโรเชคส่งมาแล้วกรีนวูดต้องชมครับ หาช่องให้มาควิสยิงจ่อๆครับ นี่เลยครับ ตอนนี้มาควิสยิงได้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับสำหรับจอห์นมาควิส แล้วที่คอร์ตเลนมีสกอร์แล้วนะครับ PORTSMOUTH นำ WYCOME อยู่1-0 ตอนนี้ผู้เล่นของ WYCOME เล่นกันหน้าประตูของ PORTSMOUTH นะครับ แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่แพตติสันแพตติสันหาช่องส่งให้ฟรีแมนสวยครับ ฟรีแมนส่งให้เบอร์20ของเขานะครับ ยิงโอ้โหไม่เข้าครับคนนี้ปกติจะทำประตูด้วยลูกโหม่งนะครับ แต่นี่ยิงไม่ถนัดครับ ดูภาพช้าอีกทีครับตัวใหญ่มากเลยฮะแล้วยิงไปติดเซฟของผู้รักษาประตูเรานะครับ สุดยอดจริงๆครับ แล้วจะเป็นลูกเตะมุมของเขานะครับ ยังมีโอกาสลุ้นประตูแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่วิลเลอร์ครับวิลเลอร์ส่งให้เบอร์ 20โหม่งโอ้โหชนเสาครับ ดังปังเลยครับ แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่สกิปครับ ผมบอกแล้วครับเบอร์ 20 เขาเก่งโหม่งเขาไม่ได้เก่งเรื่องยิงครับ แล้วมาร์ควิสได้บอลส่งให้เคอร์ติส เคอร์ติสส่งให้สกิป แล้วสกิปส่งมาตรงนี้ติดครับ แล้วบอลอยู่ที่เบอร์ 3ของเขาแล้วจบครึ่งแรกนะครับ ตอนนี้ PORTSMOUTH นำ WYCOME อยู่1-0 จากลูกยิงของจอห์นมาร์ควิสนะครับ นี่ครับทำโอกาสได้ดีนะครับ มีโอกาส 1 ครั้งแล้วสามารถทำเป็นประตูได้เลยนะครับสำหรับจอห์นมาควิสในวันนี้นะครับ แล้วครับ ตอนนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์เลนอีกครั้งนะครับ โดยตอนนี้เป็น PORTSMOUTH นะครับที่นำ WYCOME อยู่ 1-0 แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่แร็กเก็ตแร็กเก็ตส่งให้เคอร์ติส แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่แคนนอนนะครับ แคนนอนส่งให้กรีนวูดสวย กรีนวูดส่งให้แว็กโนแมน แว็กโนแมนหลุดเดียวแล้วจังหวะนี้เลี้ยงมาแล้วยิง โอ้โหยตรงตัวผู้รักษาประตูไปหน่อยครับ แต่ตอนนี้เขาเคลียร์ออกมา ตอนนี้บอลอยู่ที่แคนนอน แคนนอนส่งให้มาควิสนะครับ มาควิสส่งให้กรีนวูด กรีนวูดจะตัดเข้านะครับ แล้วส่งมาเจ้านี้อุ้ยติดครับ ติดเบอร์ 6 เขา แล้วตอนนี้รีกาเวนเบิร์ก กรีนเบิร์กส่งให้มาควิส มาควิสส่งให้แคนนอนยิงจอๆเรียบร้อยแล้วครับ 2-0 นะครับ PORTSMOUTH ขึ้นนำ WYCOME เป็นลูกที่ 2 นะครับ ในเกมนี้ ดูภาพช้าอีกทีนะครับ ตอนนี้กรเวนเบิร์กส่งมาให้มาควิสครับ มาควิสทะลุช่องให้แคนนอนสวยครับ แล้วยิงไปเจ้านี้ ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยครับ นี่ครับ ยิงเข้าไปสวยเลยครับสำหรับแคนนอนครับ แล้วเหมือนมีการเปลี่ยนตัวนะครับ โดยเป็นวิลเลียมส์นะครับที่ลงมาแทนแกรเวนเบิร์กนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่แพตติสันพอติสันเปิดมาสวยครับ แล้วโจนี้เบอร์ 20 ของเขาโมกโจนี้อุ้ยตอนนี้ผู้รักษาประตูเรายังเก็บได้ครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ ตอนนี้ PORTSMOUTH ชนะ WYCOME ไป 2-0 นะครับ
Better than this, really, Alan, to win and keep a clean sheet.
ตอนนี้ก็ต้องถือว่า PORTSMOUTH ฟอร์มร้อนแรงนะครับ แล้วดู MR.SCANTER ของเรานะครับ ดีใจครับ เก็บชัยชนะได้อีกนัดนะครับ โดยวันนี้ต้องชมครับแคนนอนของเรานะครับทำโอกาสได้ดีมากครับ และเป็นคนยิงประตูฝัง WYCOME ไปนะครับ ในแมตช์นี้ แฟนบอลก็ดีใจนะครับ สามารถเก็บชัยชนะได้ แล้วก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยครับ โดยนัดต่อไปนะครับ แล้วก็จะเจอกับ Bristol City นะครับ ใน EFL Cup ครับ โดยแมตช์นี้เราก็จะเล่นด้วยผู้เล่นชุดสำรองแล้วนะครับ แล้วผลที่ออกมาคือเราแพ้ไป 3-0 นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะถ้วยนี้เราไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่ มาดูสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้ทีมที่โหล่คือแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนทีมที่ 1 ในตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วแมตช์ต่อไปนะครับ แล้วก็ PORTSMOUTH ของเราก็จะเปิดแฟลตตันพาร์คนะครับ เจอกับทีมบอลตันนะครับ แล้วผลจะเป็นยังไงล่ะครับ เราไปดูกันได้เลยนะครับ แมคคอลีนะครับกองกลางตัวรับของเรากลับมาจากพ้นโทษแบนนะครับ มาช่วยทีมลงสนามในเกมที่พบกับบอลตันในวันนี้ แล้วตอนนี้บอลที่แร็กเก็ตแร็กเก็ตส่งให้บอลอยู่ที่ฮอลนะครับ ฮอลส่งให้เลิฟ แล้วฮอลซัดจังหวะนี้โอ้โหยเข้าสามเหลี่ยมเป็นประตูของบอลตันไปเลยครับ ลูกนี้สวยจริงๆครับ ฮอลเบอร์ 24 ทำประตูให้บอลตันขึ้นนำ PORTSMOUTH ในแฟลตตันพาร์คได้แล้วครับ โอ้โหลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าฮอลนี่ยิงสวยมากๆครับ ดูอีกทีครับ ลบส่งให้ฮอสวยนะครับ แล้วดูฮอยิงครับโอ้โห ตอนนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยครับ คนนี้เลยนะครับฮอนะครับ เป็นคนทำประตูแรกนะครับ ในเกมนี้ให้กับทีมบอลตันนะครับ ขึ้นนำ PORTSMOUTH ไป 1-0 แล้วตอนนี้มาควิสอยู่ที่บอลนะครับ มาควิสส่งให้สกิปนะครับ สกิปส่งให้กรีนวูดแล้วกรีนวูดส่งให้แมคคารีแมคคารียิงโอ้โหกลับมาจากพ้นโทษแบนก็ทำประตูให้ทีมได้เลยครับสำหรับแมคคารีครับ ตีลังกาโชว์หน่อยครับจังหวะนี้ ต้องเป็นการประสานงานที่สวยมากครับ ผ่านกองรับของทีมบอลตันได้อย่างสบายๆเลยครับ ดูจังหวะนี้อีกที แล้วแมคคารีมายิงจ่อๆไม่เหลือเลยครับ กลับมาฟอร์มแรงนะครับ จากแมคคารี แล้วตอนนี้ก็เสมอกัน1-1กรีนวูดเลี้ยงมาจังหวะนี้หาเพื่อนครับ หาเพื่อนแล้วสกิปเอาถึงด้วยครับ แล้วสกิปหลบจังหวะนี้ โอ้โหไม่ฟาวครับ โดนเตะไปเต็มๆแล้วสกิปไม่ฟาวครับ แล้วตอนนี้เขาเก็บบอลได้บอลอยู่ที่กรีนวูดนะครับ แล้วส่งให้บอลมัดส่งให้ดาวนิ่งหาช่องแล้วติดครับ แล้วตอนนี้เขาเขี่ยวไป แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ ที่แฟลตตันพาร์คตอนนี้ PORTSMOUTH นะครับ เสมอกับบอลตันไป1-1นะครับ วันนี้มาควิสของเรานะครับ ก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกนะครับ ในครึ่งแรก เราต้องมาติดตามกันนะครับว่าเขาจะทำฟอร์มกลับมาได้หรือเปล่าครับ ในครึ่งเวลาหลัง ตอนนี้พักสักครู่นะครับ กลับเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับ ของการแข่งขันที่แฟลตตันพาร์ค ตอนนี้นะครับ บอลอยู่ที่ริชาร์ดครับ ส่งให้บล็อกแบงค์ แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่แมคคารีนะครับแมคคารีเลี้ยงมาแมคคารีเลี้ยง speed มาครับ แล้วอ้าวเหมือนจะหลุดครับแมคคารี แล้วแมคคารียิงจังหวะนี้เข้าไปเลยครับ2-1ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับแมคคารี speed มาแล้วไม่มีตัวประกบเลยครับ ฟอร์มสุดยอดมากครับ วันนี้นี่ครับยิงเข้าไปเลยครับ ลอด ขา กองหลังเข้าไปเลยครับผ่านมือผู้รักษาประตูเลยครับ ฟอร์มโหดจริงๆครับ หลังจากโดนใบแดง ในแมตช์ที่แล้วนะ โอ้โห กุนซือของเรา MR.SCANTER ดีใจครับ ตอนนี้ PORTSMOUTH ครับ เป็นฝ่ายขึ้นนำบอลตันไป2-1เรียบร้อยแล้วครับ แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่มาลาโมนะครับ มาลาโมเปิดบอลมาให้ดาร์ซี่แล้วบาซี่โมงจอจออุ้ยไม่เข้าครับพลาดไปเองเลยครับ อุ้ยดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับโมงจอจอแล้วครับ ไม่ บอลอยู่ที่กอร์เรนเบิร์กส่งให้มาควิสครับ มาควิสจังหวะนี้ส่งให้แมคคารีแมคคารีเห็นช่องส่งให้กรเรนเบิร์กครับกรเรนเบิร์กหลบเข้าในครับ แล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วมาควิสโมงจอจอ โอ้โห เป็นลูกที่3ของ PORTSMOUTH ในวันนี้เลยครับ จากลูกโหม่งของจอห์นมาควิส จังหวะนี้ต้องชมกรเรนเบิร์กนะครับโหม่งมาให้ลูกนี้ ยิงจอจอขออภัยครับโหม่งจอจอเข้าไปเลยครับ แล้วตอนนี้ PORTSMOUTH เพิ่มความได้เปรียบนะครับ โดยนำบอลตันไป 3-1 เรียบร้อย จากลูกโหม่งของคนนี้เลยครับ จอห์นมาร์ควิส แล้วมีการเติมกองหลังเข้าไปนะครับสำหรับ PORTSMOUTH นะครับ เพราะตอนนี้นำอยู่แล้วเนี่ยวอล์กลงมานะครับ แล้วตอนนี้ประตูเป็น 3-1 นะสปีดมาเคอร์ติสสปีดมาแข่งกับบล็อกแบงแล้วเหมือนเคอร์ติสจะผ่านครับเคอร์ติสจังหวะนี้ส่งตัดเข้าในมาอุ้ยไม่ได้ครับ แล้วตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันครับที่แฟตตันพาร์ค PORTSMOUTH ครับชนะบอลตันไป 3-1 นะครับ แล้วก็เก็บชัยชนะได้อีกแมตช์นะครับ ต้องชมผู้เล่นทุกคนครับ โดยเฉพาะคนนี้เลยครับแมคคอรี่ของเรานะครับทำได้ยอดเยี่ยมมากครับในวันนี้ หลังจากโดนแบนมา ก็ถือว่าเก็บชัยชนะได้อีกรอบแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้คลิปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับ ซีรีส์ใหม่ของเราก็คือแข่งกับคนดูนะครับ PES 2020 โดยถ้าสมมุติเพื่อนๆนะครับ อยากแข่งกับผมนะครับ ก็ไปที่ Facebook ด้านล่างนะครับ ที่เขียนไว้ตรงนี้เนี่ยครับ SCANTER Gaming นะครับ แล้วก็ message ไปหาผม แล้วก็จะ add friend กันนะครับ แล้วก็สามารถแข่งกันได้เลยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอลาอันนี้ไปลาจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ